หลังจากที่โมอมีนาพินิจออกมาเปิดเผยอาการป่วยของพระเอกชื่อดังอ๋อมอรรคพันธ์หลังเข้าผ่าตัดใหญ่โรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจเมื่อวันที่ 31 มกราคมที่ผ่านมาซึ่งก็มีกระแสสังคมบางส่วนโจมตีว่าโมอมีนาไม่น่าออกมาพูดเรื่องนี้ควรให้คนในครอบครัวออกมาพูดเองดีกว่ารวมทั้งพิธีกรฝีปากกล้าอย่างมดดำคชาภาก็ได้ออกมาตำหนิโมอมีนาอย่างรุนแรงถึงขั้นพูดว่าไม่ใช่เมียไม่ต้องพูด ล่าสุดกีตาร์ ศิริพิชญ์นักแสดงสาวซึ่งเป็นพี่สาวคนสนิทที่อ๋อมให้ความเคารพมากๆได้โฟนอินเปิดใจผ่านรายการเที่ยงบันเทิงสดทางช่อง 7 ซึ่งรายการมีการขออนุญาตอ๋อมเรียบร้อยแล้วรวมทั้งกีตาร์เองก็ได้ขออนุญาตอ๋อมแล้วเช่นกันเพื่อมาอัปเดตอาการให้กับแฟนๆได้ฟังกันโดยกีตาร์บอกว่าผลการผ่าตัดทุกอย่างเรียบร้อยดีเป็นที่น่าพอใจของคณะแพทย์ทุกท่านอาการฟื้นตัวก็ดีมากหายใจด้วยตัวเองได้พูดคุยได้เมื่อวานได้พูดคุยกับน้องเรียบร้อยแล้วเมื่อน้องได้ฟื้นตัวทุกอย่างออกมาเป็นที่น่าพอใจและดีมากๆเรื่องกำลังใจก็ดีมากฝากขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านรวมถึงพี่ๆน้องๆในวงการและแฟนคลับทุกคนอ๋อมได้อ่านทุกข้อความที่ส่งมาให้กำลังใจก็ฝากขอบคุณตอนนี้เพิ่งออกจากห้องผ่าตัดเดี๋ยวรอให้อาการดีขึ้นจะมาอัปเดตอีกทีส่วนรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับอาการป่วยของน้องขอให้น้องคุณพ่อคุณแม่และคณะแพทย์ออกมาชี้แจงเองจะดีกว่าแต่ตอนนี้ยืนยันว่าน้องปลอดภัยและเรียบร้อยดีมากๆวันเกิดที่ผ่านมาได้ไปทานข้าวกับน้องด้วยเราก็พูดคุยกันบ่อยส่งกำลังใจกันไปมาตลอดวันที่ 18 เป็นวันเกิดอ๋อมน้องเข้าผ่าตัดวันที่ 31 มกราคมก็นัดทานข้าวมีพี่หลุยสยามสังวริบุตรและภรรยาเราก็พูดคุยให้กำลังใจ support หัวใจน้องเพื่อให้พลังก่อนเข้าห้องผ่าตัดก็ได้รับกำลังใจเต็มๆก่อนกลับบ้านกันไปส่งพลังให้เต็มที่น้องก็ happy สู้เข้าห้องผ่าตัดตอนนี้ผลการผ่าตัดก็น่าพอใจอ๋อมพูดคุยได้ฟื้นตัวได้ดีมากด้วยย้ำว่าอาการหลังผ่าตัดมีแนวโน้มที่ดีขึ้นเรื่อยๆพูดคุยได้เดี๋ยวจะส่งคลิปวันนี้ไปให้น้องอ๋อมได้ดูซึ่งเราก็บอกอ๋อมไปแล้วว่าขออธิบายอาการแบบนี้นะว่าเป็นที่น่าพอใจอ๋อมก็ขอบคุณผู้ใหญ่และขอบคุณทุกกำลังใจเดี๋ยวคงต้องรอให้น้องฟื้นตัวได้อีกสักพักคงได้ไปเยี่ยมกัน กำลังใจอ๋อมดีมากๆยิ้มแย้มแจ่มใสก่อนเข้าห้องผ่าตัดเมื่อเช้าตอน 8 โมงพูดคุยกันก็ไม่มีปัญหาอะไรตอนนี้กำลังใจยิ่งดีขึ้นเพราะผลการผ่าตัดออกมาดีมากๆเขาก็ดีใจเหมือนได้เกิดใหม่ได้มีชีวิตใหม่ที่ดีก็ดีใจกับน้องด้วยไม่แน่ว่าปีหน้าหรือ2 ปีให้น้องฟื้นตัวดีขึ้นจะได้กลับมาเล่นละครกับช่อง 7 อีกครั้งอย่างแน่นอน ด้านเพจอ๋อมอรรคพันธ์ Official Club ได้โพสต์ภาพแฟนคลับขณะที่ร่วมเฟรมกับอ๋อม พร้อมระบุข้อความให้กำลังใจหนุ่มอ๋อมสู้ๆนะ พวกเราจะเดินไปด้วยกันตลอดไปจะเป็นกำลังใจให้เสมอ รอเสมอนะ ขณะที่ชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย โดยขอให้หนุ่มอ๋อมสุขภาพแข็งแรง และหายจากอาการเจ็บป่วยในเร็ววัน
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store